ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส อย่าแปลกใจครับ วันนี้ผมยังไม่เมาครับ แค่ร้องเพลงสนุกสนานครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลาง ต้นกัญชาครับผม แต่เอาออกไปฝากใครไม่ได้นะครับ อย่าขอนะครับ อย่าขอมา เอาไปฝากใครไม่ได้ครับ แค่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม ตอนนี้ผมเต้ ซี้ปึ๊กกับทีมงานคนนำทาง พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยครับ ไร่กัญชาภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับผม ละลานตาไหมครับ อันนี้ถือว่าน้อยลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันเลยฤดูเก็บเกี่ยวมาละ แต่ก็ยังพอมีอยู่ เห็นไหมครับ สายเขียวห้ามพลาดนะครับ มาที่ภูเขียวแวะได้ครับผม ไร่ภูเขียว ภูเขียวไร่กัญชามาชิมกัญชากันนะครับ เขาเปิดให้ชิมใบมีน้ำกัญชงกัญชามีอาหารที่ทำจากผลิตภัณฑ์กัญชาครับผม อย่าพลาดครับผม